สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และ เอฟ ซี บอสโจ และผมขอขอบคุณ เอฟ ซี ส.โรจน์อุบลที่ได้กดไลค์กดแชร์ และขอขอบคุณ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ได้มากดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจผม สำหรับคลิปนี้ ผมจะมาเล่าเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ตั้งแต่น้องได้เดินมา ทางมาถึงสาว โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ทำให้ โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงอบอุ่นสนุกสนาน และน้องก็มีจิตใจ ที่ อบอุ่นและเป็นกันเองให้กับพี่ๆน้องๆและ มือถ่าย YouTube ทุกคน ที่มาถ่าย YouTube กับน้องน้องก็มีน้ำใจให้ทุกคนเป็นกันเอง ถือว่าน้ำใจของน้องสุดยอดมาก สำหรับ ซุปเปอร์สตาร์น้อยของเราคือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และช่วงบ่ายวันนี้ จะได้ ทำการ ไลฟ์สด ที่ โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพง โดยคณะของ บอสโจ นำทีมและน้องอุ๋งอิ๋ง ที่จะไลฟ์สด เพื่อ ช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยอุทกภัยน้ำท่วม เริ่มตั้งแต่ บ่ายโมงวันนี้ สำหรับ เอฟ ซี ของน้องและ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ เชิญรับชมได้นะครับตั้งแต่บ่ายโมงวันนี้ จะทำการไลฟ์สด ของบอสโจ และผม ขอขอบคุณ เอฟ ซี ส.โรจน์ และ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมสำหรับคลิปนี้ ผมเอาไว้แค่นี้ สำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ